บทที่สิบสอง อาทิตตปริยายสูตร เอวัมเมสุตัง เอกังสมยัง ภควา คยายังวิหรติ คยาสีเส สัทธิง ภิกขุสังหัสเสนะ ตัตตะ ระโข ภควา ภิกขุอามันเตสิ สัพ พัง ภิกขเว อาทิตตัง กิจจะ กิญจะ ภิกขเว สัพพัง อาทิตตัง จักขุง ภิกขเว อาทิตตัง รูปัง อาทิตตา จักขุวิญญาณัง อาทิตตัง จักขุสัมผัสโส อาทิตโต ยัมปิทัง จักขุสัมผัสสะปัจจยาอุ อุปัชชติ เวทยิตัง สุขังวา ทุกขังวา อทุกขมนุมะ สุขังวา ตัมปิ อาทิตัง เก นะอาทิตัง อาทิตัง ราคะคินาโทสะคินา โมหะคินา อาทิตัง ชาติยา คะรามะระเนนะ โหเก หิ ปะริ เท เวหิ ทุกเขหิ โทมนัสเสหิ อุปา ยาเสหิ อาทิต ตันติ วะทามิ โท โสตัง อาทิตัง สัทธา อาทิตตา โสตวิญญาณัง อาทิตัง โสตสัมผัสโส อาทิตโต ยัมปิทัง โสตสัมผัสสะปัจจยาอุปัชชติ เวทยิตัง สุขังวา ทุกขังวา อทุกขมะสุขังวา ตัมปิ อาทิตัง เก นะอาทิตัง อาทิตัง ราคะคินาโทสะคินา โมหะคินา อาทิตัง อาทิตัง ชรามะระเนนะ โสเกหิ ปริเทวหิ ทุกเขหิ โทมนัสเสหิ อุปา ยาเสหิ อาทิตันติ วะทามิ ฆานัง อาทิตัง คันธา อาทิตตา ฆานวิญญาณัง อาทิ ตัง ฆานะ สัมผัสโส อาทิตโต ยัมปิทัง อาทิ ฆานา ฆนะสัมผัสสะปัจจยาอุปัชชติ เวทยิทัง สุขังวา ทุกขังวา อ ทุกขมะสุขังวา ตัมปิ อาทิตัง เกนะ กาทิตัง อาทิตัง ราคะคินาโทสะคินา โทหัคคินา อาทิตัง ชาติยา ชรามะระเณนะ โสเกหิ ปะริเทเวหิ อุ ทุกขะ ทุกเขหิ โสมะนัสเสหิ อุปายาเสหิ อาทิตตันติ วะทามิ ชิวหา อาทิตตา ระสา อาทิตตา ชิวหา วิญญาณัง อาทิตตัง ชิวหาสัมผัสโส อาทิตโต ยัมปิทัง ชิวหาสัมผัสสะปัจจยา อุปัชชะติ เวทะยิตัง สุขังวา ทุกขังวา อะทุกขะมะสุขังวา ตัมปิ อาทิตตัง เกนะ อาทิตตัง อาทิตตัง ราคะคินา โทสะคินา โมหะคินา อาทิตตัง ชาติยา ชะรามะระเณนะ โสเกหิ ปะริเทเวหิ ทุกเขหิ โทมะนัสเสหิ อุปา ยาเสหิ ยาทิตันติ วะทามิ ยา กาโย อาทิตโต โผฏฐัพพา อาทิตตา กายวิญญาณัง อาทิตตัง อาทิ กายสัมผัสโส อาทิตโต ยัมปิทัง กายสัมผัสสะปัจจยา อุปัชชะติ เวทะยิทัง สุขังวา ทุกขังวา อะทุกขะมะสุขังวา ตัมปิ อาทิตตัง เกนะ อาทิตตัง อาทิตตัง ราคะคินา โทสะคินา โมหะคินา อาทิตตัง ชะ ชาติยา ชะ รามะ ระเณนะ โสเกหิ ปะริเทเวหิ ทุกเขหิ โทมะนัสเสหิ อุปา ทาเสหิ อาทิตตันติ วะทามิ มโนอาทิตโต สัมผัส ธัมมาเอทิตา มโนวิญญาณัง อาทิตตัง มโนสัมผัสโส อาทิตโต ยัมปิทัง มโนสัมผัสโส ปัญจ ยาอุปัชชะติ เวทะยิตัง สุขังวา ทุกขังวา อะทุกขะมะสุขังวา ตัมปิ อาปิทัง เก นะ อาทิตตัง อาทิตตัง ราคะคินา โทสะคินา โมหะคินา อาทิตตัง ชาติยา ชะรามะระเณนะ โสเกหิ ปะริเทเวหิ ทุกเขหิ โทมนัสเสหิ อุปา ยาเสหิ อาทิตตันติ วะทามิอุ เอวังปัสสัง ภิกขเวอุ สุตวา อาอริยสาวเกจักขุสมิงปินิพพินทติ รูเปสุปินิพพินทติจักขุวิญญา เนปินิพพินทติจักขุสัมผัสเสปินิพพินทติ ยัมปิทังจักขุสัมผัสสะปัญจะอุ ปัชชติเวทะยิทัง สุขังวาทุกขังวาอทุกขมะสุขังวาตัสมิงปินิพพินทติ โสตัสมิงปินิพพินทติตัสเสสุปินิพพินทติ โสตวิญญาเนปินิพพินทติโสต สัมผัสเสปินิพพินทติ ยัมปิทังโสตสัมผัสสะปัญจยาอุปัชชติเวทยิตังสุขังวา ทุกขังวาอทุกขมะสุขังวาตัสมิงปินิพพินทตินานัสคานัสมิงปินิพพินทติคันธาสุปินิพพินทติคานะวิญญาเนปินิพพินทติคานะสัมผัสเสปินิพพินทติยัมปิทังคานะสัมผัสสะปัญจยาอุปัชชติเวท ยิทังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมะสุขังวาตัสมิงปินิพพินทติชิวหายะปินิพพินทติ ละเสสุปินิพพินทติชิวหาวิญญาเนปินิพพินทติชิวหาสัมผัสเสปินิพพินทติตัมปิทัง ชิวหาสัมผัสสะปัญจยา อุปัชชติ เวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมะสุขังวาตัสมิงปินิพพินทติกายสมิงปินิพพินทติโผ ทัพเพสุปินิพพินทติกายวิญญาเนปิ นิพพินทติกายสัมผัสเสปินิพพินทติยัมปิทังกายสัมผัสสะ ปัญจยาอุปัชชติเวท ยิ ตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมะสุขังวาตัสมิงปินิพพินทติมนัสสมิงปินิพพินทติ ธัมเมสุปินิพพินทติมโนวิญญาเนปิ นิพพินทติมโนสัมผัส เสปินิพพินทติยัมปิทังมโนสัมผัสสะปัญจยาอุปัชชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมะสุขังวาตัสมิงปินิพพินทติ นิพพินทัง วิ วิรัชชติ วิราคาวิมุจจติ วิมุตตัสมิง วิมุตตมีติ ญาณัง โหติ ขีณา ชาติวุฑฒิตัง สิตัง พรัหมะจะริยัง กะตัง กะระณียัง นาปะรัง อิฏฐัตตายาติ ปะทา ปะชานาสี ติ อิทะมะโวจะ ภิกขะเว ภิกขะวา อัตตะมะมะนาเต ภิกขู ภะคะวะโต ภาสิตัง อภินันหุง อิมัสมิญจะ ปะ นาเว กาเวยากา ละนัสมิง ภัญญมาเน ตัญญะ ภิกขู สะหัสสะ อนุปปาทายะ อาสเวหิ จิตตานิ วิมุจจิงสูติ บทที่สิบสาม อนัตตลักขณสุตตัง เอวัมเมสุตัง เอกัง สมยัง ภควา พาราณสียัง วิหารติ อิสิปตะเน มิคทาเย ตัตระโข ภควา ปัญจวัคคีเย ภิกขุ อามันเตสิ รูปัง ภิกขเว อนัตตา รูปัง จะ หิทัง ภิกขเว อัตตา อะภะวิสสะ นะ ยิทัง รูปัง อาพาทายะ สังวัตเตยะ สัพเพ ทะ จะรูเป อะเอวังเมรูปัง โหตุ เอวังเมรูปัง มา อโหสีติ ยัสมาจะโข ภิกขเว รูปัง อนัตตา ตัสมารูปัง อาพาทายะ สังวัสสติ นะจะสัพพะติรูเป เอวังเมรูปังโหตุ เอวังเมรูปังมา อโหสีติ นะ เวทนา อนัตตาเวทนาจะ หิทัง ภิกขเว อัตตา อภวิสสะ นะยิทัง เวทนาอาพา ธายะ ภิสังวัตเตยะ สัพเพทะจะเวทะนายะ เอวังเม เวทะ นาโหตุ เอวังเมเวทนามา อโหสีติ ยัสมาจะโขวิ โข ภิกขเว เวทนาอนัตตา ตัสมาเวทนาอาพาธายะสังวัตตติ นะจะสัพพติงเวทนายะ เอวังเมเวทนา โหตุ เอวังเม เวทนามาจะโหสีติ สัญญาอนัตตาสัญญาจะหิทัง ภิกขเว อัตตะ อัตตาอะภวิสสะ นะยิทัง สัญญา อาพาธายะสังวัตเตยะสัพเพ ทะจะสัญญายะ เอวังเมสัญญาโหตุ เอวังเมสัญญามา อโหสีติ ยัสมา อะ โข ภิกขเวสัญญา อนัตตา ตัสมาสัญญาอาพาธายะสังวัตตติ นะจะสัพพติสัญญายะ เอวังเมสัญญาโหตุ เอวังเมสัญญามา อโหสีติ สังขาราอนัตตา สังขาราจะหัง จะหิ ทัง ภิกขเว อัตตา อะภวิสสังสุ นะยิทัง สังขาราอาพาธายะ สังวัตเตยุง สัพเพทะจะสังขาเรสุ เอวังเมสังขาราโหตุ เอวังเมสังขารามา อะเหสุ นะติ ยัสมา จะ โข ภิกขเว สังขารา อนัตตา ตัสมาสังขาราอาพาธายะ สัง วัตตันติ นะจะสัพพติสังขาเรสุ เอวังเมสังขาราโหตุ เอวังเมสังขารามา อะเหสุนติ วิญญาณัง อนัตตา วิญญาณัญจะหิทัง ภิกขเว อัตตา อะภวิสสะ นะหิทังวิญญาณัง อาพาธายะ สังวัตเตยะ สัพเพ หะจะวิญญาเน เอวังเมวิญญาณัง โหตุ เอวังเมวิญญาณังมา อะโหสีติ ยัสมาจะ โข ภิกขเว วิญญาณัง อะนัตตา ตัสมาวิญญา ณังอาพาธายะสังวัตต ติ นะจะสัพพะติวิญญา เนอะ เอวังเมวิญญาณังโหตุ เอวังเมสัญญา จะ สัญญามาอะโหสีติ ตังกิงมัญญะถะ ภิกขเวรูปัง นิจจังวา นิจจังวาติ อนิจจัง ภันเต ยัมปนานิจจัง ทุกขังวาตังสุขังวาติ ทุกขัง ภันเต ยัมปนานิจจัง ทุกขัง วิปริณามธัมมัง กัล ลังนุตัง สมานุปัสสิ ตุง เอตังมะมะ อะโส หะมัสสมิ เอโสเม อัตตาติโนเอ ตัง ภันเต ตังกิง มัญญะถะ ภิกขเว เวทนานิจจาวา อนิจจาวา ติ อนิจจา ภันเต ยัมปนานิจจัง ทุกขังวาตัง สุ ขังวาติ ทุกขัง ภันเต ยัมปนานิจจัง ทุกขัง วิปริณาม ธัมมัง กัลลังนุตัง สมานุปัสสิตุง เอตัง มะมะ เอโส หะมัสสมิ เอโสเม อัตตาติโน เหตัง ภันเต ตังกิงมัญญะถะ ภิกขเวสัญญานิจจา จะ นิจจาวาอะ นิจจาวาติ อนิจจา ภันเต ยัมปนานิจจาทุกขาวาตังสุขังวาติ ทุกขัง ภันเต ยัมปนานิจจังทุกขัง วิปริณามะธัมมัง กัลลังนุตัง สมานุปัสสิตุง เอตังมะมะ เอโสหมัสมิ เอโสเม อัตตาติโนเหตัง ภันเต ตังกิงมัญ <coughs> มัญญะถะ ภิกขเว ตังขารานิจจา วา อนิจจาวาติ อนิจจา ภันเต ยัมปนานิจจังทุกขังวาตังสุขังวาติ ทุกขัง กัม พันกัม เต ยัมปนานิจจังทุกขัง วิปริณามะธัมมัง กัลลัง นุตัง สมานุปัสสิตุง เอตัง มะมะ เอโสหมัสมิ เอโสเม อัตตาติโน เหตัง ภันเต ตังกิงมัญญะถะ ภิกขเว วิญญาณังนิจจังวา อนิจจังวาติ อนิจจัง ภันเต ยัมปนานิจจัง ทุกขังวาตังวาติ ทุกขัง ภันเต ยัมปนานิจจังทุกขัง วิปริณามะธัมเม ธัมมัง กัลลังนุตัง สมานุปัสสิตุง เอตังมะมะ เอโสหมัสมิ เอโสเม อัตตาหิ โนเหตัง ภันเต ตัสมาหิ สมา ติหะ ภิกขเว ยังกิญจิรูปัง อตีตานาคะตะ ปัจจุปันนัง อัจ ชัตตังวา พหิทธาวา โอฬาริ กังวา สุขุมังวา หีนังวา ปณีตังวา ยันทุเร สันติเกวา สัพ พังรูปัง เนตังมะมะเห เนโสสมัสมิ นะเมโท อัต ตลา อัตตลา อัตตติ เอ วะเมตัง ยะ ถาถูตังสัมมัป ปัญญายะ ทัสสัพพัง ยาจา ยากาจิ เวทนา อตีตานาคะตะ ปัจจุปันนา อัชฌันตาวา พหิทธา วา โอฬาริกาวา สุขุมาวา หีนาวา ปณีตาวา ยา ทูเรสันติเกวา สัพพาเวทนาเน มะมะเนโสหะมัสสมิ นะเมโส อัตตาติ เอวะเมตัง ยะถาภูตัง สัมมัปปัญญายะ อัตถัพพัง ยา ยา ยากาจิสัญญา อตีตานาคะตะ ตะ ปัจจุปันนา อัชฌันตาวา พหิทธาวา โล โอฬาริกาวา สุขุมาวา หีนาวา ปณีตาวา ยา ทูเรสันติเกวา สัพเพสัญญา เนตัง มะ มะมะเนโสหะมัสสมิ นะเมโส อัตตาติ เอวะเมตัง ยะถาภูตัง สัม มัสสปัญญายะ ทั ยะทัตถัพพัง ยาเกจิสังขารา อตีตานาคะตะปัจจุปันนา อัชฌันตาวา พหิทธาวา โอฬาหิกาวา สุขุมาวา หีนา ปณีตาวา เยทูเรสันติเกวา สัง สัพเพสังขาราเน ตัง มะมะเนโสมะ สมิ นะเมโส อัต ตาติ เอวะเมตัง ยะ ยะถาภูตังสัมมัปปัญญายะ ทัต ถัพพัง ยังกิญจิวิญญาณัง อตีตานาคะตะปัจจุปันนัง อัชฌันตังวา พหิทธาวา โอฬาริกังวา สุขุมาวา หีนาวา ปณีตังวา ยันทูเรสันติเกวา สัพพังวิญญาณัง เนตังเอมัง มะมะเนโส หะมัสสมิ นะ เมโส อัตตาติ เอวังเมตัง ยะถาภูตัง ยัมมัปปัญญายะ หัตถัพพัง เอวังปัสสัง ภิกขเว สุตวา อริยสาวโก รูปัง รูปัสมิงปิ นิพพินทติ เวทนายาปิ นิพพินทติ สัญญายาปิ นิพพินทติ สังขาเรสุปิ นิพพินทติ วิญญาณสมิงปิ นิพพินทติ นิพพินทิทัง วิรัชชติ วิราคา วิมุตจติ วิมุตตัสมิง วิมุตตะ มีติ ญาณัง โหติ ขีณาชาติ วุสีวุสิตัง พรัหมะจริยัง กะตัง กะระณียัง นาปะ รัง อิ อัต อิตถัต ตายาติปชานาตีติ อิธะมะโวจะ ภะคะวา อัตตะมะ มะนา ปัญจะ วัคคียา ภิกขุ ภะคะวะโต ภาสิตัง อะภินันทุง อิมัสมิญจะ ปะนะ ปะนะ เวยากะระณัสมิง ภัญญะมาเน ปัญจะ วัคคินายา ภิกขูทัง อนุปปาทายัง อาสะ เวหิจิตตานิ วิมุจจิงสูติ